6. กบกระโดด อุปกรณ์ แผ่นป้ายวงกลมรูปสัตว์ เช่น สุนัข ช้าง ลิง สีแท่งหรือช็อกสี ขั้นเตรียม ขั้นที่ 1 วางแผ่นป้ายวงกลมรูปสัตว์บนพื้นระยะห่าง 30 เซนติเมตร ขั้นที่ 2 ขีดเส้นทำเป็นจุดเริ่มต้นและเส้นชัย ห่างจากป้ายรูปสัตว์แผ่นแรกและแผ่นสุดท้าย 30 เซนติเมตร วิธีการเล่น 1. กระโดดท่ากบจากจุดเริ่มต้น ไปยังข้างแผ่นป้ายรูปสัตว์ที่วางไว้แต่ละภาพ 2. กระโดดถึงป้ายภาพสัตว์ชนิดไหนให้ยืนขึ้น พร้อมบอกชื่อสัตว์ และร้องเสียงสัตว์ตัวนั้นจนถึงเส้นชัย ท่ากบกระโดด คือการนั่งยองๆ เอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่พื้น แล้วกระโดดตัวให้สูงขึ้น และกลับมาท่าเดิม